One, two, three, four.
เย้ ยกโป้ให้เลยบลู
สวัสดีค่ะ เมนูลูกรักวันนี้ขอเสนอเบบีโนอูด้ง วิธีทำนะคะก็ง่ายมากเลยนะคะสำหรับแม่ๆที่ไม่ค่อยมีเวลา มาดูกันเลยค่ะ สำหรับหนึ่งมื้อแม่ม่อนใช้หนึ่งช้อนโต๊ะกับอีกครึ่งนึงนะคะ แล้วก็น้ำหนึ่งร้อยมิลลิลิตรค่ะ จากนั้นก็ใส่ท็อปปิ้งผักรวมลงไป เสร็จแล้วก็คนจนอูด้งสุกนะคะ พออูด้งใกล้สุกแล้วแม่ม่อนจะใส่ไข่ลงไปสี่ช้อนโต๊ะค่ะ แต่ละวันก็จะวุ่นๆมากนะคะ และตอนนี้น้องกาเบรียลก็เริ่มหิวแล้วค่ะ ส่งเสียงโวยวายแล้ว ต้องเร่งมือแล้วค่ะ แม่ม่อนใส่ไข่ลงไปอูด้งก็จะเหนียวนิดนึง ขอใส่น้ำนิดนึงนะคะ โอเคค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วพร้อมเสิร์ฟได้เลยค่ะ เดี๋ยวรอให้เย็นก่อนนะคะ แล้วค่อยไปป้อนน้องกันค่ะ หนึ่งมื้อของน้องกาเบรียลก็ประมาณนี้นะคะ ส่วนแม่ๆท่านไหนกลัวน้องไม่อิ่มก็เพิ่มปริมาณได้เลยตามใจชอบนะคะ
ให้เวลากินแล้ว
มาลุยกันเลยค่ะ อูด้งครั้งแรกของน้องกาเบรียล
เฮ้
จะกินให้แม่ไหมนะ
ยผมจะกินอุด้งครับผม อุด้งครับผม
ของเจ้ากาเบรียลวันนี้อูด้งครับ
โอเค
โอเค กินจุ๊บกันครับ ชุบผักครับ ชุบผักรวมผมชอบมากครับ มัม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  กินได้หลายให้ได้บ่เนาะ อ้าม เย้ กระเบลมักกินเส้นนะคะ อะไรไปซีเส้นเพื่อสิมักนะคะ มื่อไหร่จะกินพาสต้ากันครับ วันนี้กินอุด้งกันครับ ใช่ปะลูก ใช่ปะครับ โอ้ โอ้ อ้ำใหญ่เลยครับ อ้ำใหญ่เลยครับ โอ้ อร่อยไหมครับ อร่อยไหมครับ โอ้ยหน่อย มาแดงปึ้งออกนะแม่ ว่าหนังหางมันนักเว้ย เดี๋ยวลูกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ่า อืมอร่อยอร่อยอร่อย อร่อยจังเลยครับ โอ้ยแมวลูกแมวเดี๋ยวเดี๋ยว หิวปะครับโอ้ไอแซ่บ อืม แต่ละมื้อเนาะเราก็หาเมนูหลากหลายนะคะมาให้ คนน้อยกิน แล้วท็อปปิ้งที่แม่ม่อนเฮ็ดก็ สามารถไปท็อปปิ้งกับได้หลายๆ เมนูนะคะ ให้คุณแม่ๆไป ทำตามได้เลยครับนะอร่อยไหมครับ วันนี้กินอูด้งวันหน้ากินพาสต้าครับผม <laughs> จิตใจบ่ลูก ผมเบื่อข้าวโอ๊ตกับข้าวแล้วบ่ลูกข้าวต้มกับข้าวโอ๊ตผมเบื่อแล้วกินทุกวันแล้ววันนี้กินอุด้งครับ เย้ ยกโป้ให้เลยบ่ลูก <laughs> ยกโป้ให้เลยครับ <laughs> อืม อืม อ้าว ยัมมี่ ว้า <laughs> ว้า เรื่องติดคอบ่ลูก อ้าม อืม อืม งับแน่เอามือเข้าปากแล้วลูกเดี๋ยวอย่าเพิ่งครับอย่าเพิ่งครับ อีกนิดเดียวลูกอีกนิดเดียวอีกนิดเดียว สงสัยจะอิ่มแล้ว <laughs> จะอิ่มแล้วครับ อืม อีกนิดเดียวลูกอีกนิดเดียวครับ โอ้ยไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว <laughs> ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว อิ่มแล้วอิ่มแล้ว อิ่มแล้วครับ อ่า อิ่มแล้วครับวันนี้ก็เหลือก้นถ้วยนิดนึงนะคะ ไม่เคยกินเบิร์ดจักเทื่อหรอกค่ะ <laughs> จะเหลือไว้พี่เหม่งหน่อยนะครับ ผมเหลือไว้พี่เหม่งครับ ผมรักพี่เหม่งครับ แบ่งพี่เหม่งกินด้วยครับ <laughs> นะครับผม นะครับ ปวดขี้เหรอครับ <laughs> ปวดขี้หรือเปล่าครับทำหน้าแบบนี้ครับ ทำหน้า
ขอขอบคุณที่รับชมมาถึงท้ายคลิปนะคะสำหรับวันนี้พวกเราก็ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมกับแม่ด้วยนะครับ